ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100% ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องกรอบโปรไฟล์วาเลนไทน์นะครับมาดูซิว่ากล่องกรอบโปรไฟล์นี้เนี่ยคุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่ วันนี้ TMC มีคำตอบนะฮะสมมติคุณเปิดเข้าเกมใหม่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับเริ่มมาแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับส่วนรายละเอียดของกล่องนี้นะครับสมมติคุณกดเติมไปนะครับกล่องหนึ่งครั้งเนี่ยราคา 9 คูปองนะครับแล้วคุณจะมีโอกาสได้รับกรอบโปรไฟล์ด้วยนะครับซึ่งโอกาสออกของกรอบโปรไฟล์นะครับอยู่แค่เพียง 0.2 เท่านั้นนะครับโอ้โห แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้รู้นะครับว่ากรอบโปรไฟล์มูราน Hospital Resident กับเกน่า Hospital Resident เนี่ยมันเป็นแอนิเมชันนะฮะโอ้โหงามแท้เลยตะลึงเจงนะครับโดยกล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องเปิดเพื่อรับ mini heart นั่นเองนะครับเป็นส่วนใหญ่นะก็คือคุณเปิด 9 คูปองอ่ะคุณได้ อย่างต่ำแน่นอนนะครับ mini heart 1 อันเป็นอย่างต่ำแน่นอนนะครับสำหรับกล่องนี้นะฮะก็จะเหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ผมสุ่มไปนะครับแล้วสมมติเราได้ หมายถึงว่าทุกๆครั้งที่ผมสุ่มก็คือ ผมจะบอกทุกๆหมายถึงคลิปที่แล้วนะผมจะบอกว่า mini heart กี่อันต้องใช้ตัวละครฮีโร่ skin ที่ต้องใช้ mini heart เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองเนี่ยผมก็จะบอกในคลิปที่แล้วนะครับเอาไปเราบอกคลิปนี้ก็ได้นะ พูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวขออนุญาต reset ใหม่แล้วกันนะครับ ก็คือ นี่ครับคือสมมติคุณอยากได้พวก skin หรือว่ากรอบโปรไฟล์พวกเนี้ย นะครับราคาเนี่ยก็ง่ายๆนะครับคุณก็เอา 9 คูณเข้าไปนะครับจะเป็นขั้น สูงสุดที่คุณจะเสียนั่นเองนะครับนี่โดยกล่องที่มันมาในวันเนี้ยก็คือ มันก็ไม่ได้ทำให้เราเสียน้อยลงเลยนะครับเพราะว่า ไอ้ปกติแล้วเนี่ยที่ผมทำมานะก็คือ mini heart หนึ่งอันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9 คูปองอยู่แล้วนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมีมาก็คือ <laughs> ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยแล้วพวกคุณ นะครับ ก็จริงๆนะครับสมมติคุณต้องการ skin เนี่ยคือมันจะเสียเยอะมากเลยนะ คือมันไม่ใช่กิจกรรมฟรีด้วยคือมันต้องใช้คูปองเติมเข้าไปนะครับเพื่อที่คุณจะได้รับ mini heart นั่นเองนะครับนี่ โอ้โหอาตีเล่นๆนะครับผมคำนวณให้ดูเล่นๆเลยแล้วกันนะครับสมมติคุณต้องการกรอบโปรไฟล์เนี่ย ที่ต้องใช้ 250 นะครับ หัวใจชมพู mini heart แรกนะครับ ต้องใช้ทั้งหมด 2,250 คูปองเป็นอย่างมากนะครับ ต่อไปนะครับสมมติคุณต้องการ skin กรอบโปรไฟล์นะครับมูราด Hospital Resident หรือว่าเยน่า Hospital Resident นะครับ ต้องใช้ทั้งหมด 1,800 คูปองเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอย่างมากคือคุณเสียไป 1,800 คูปองเนี่ย คุณจะไม่เสียเกินนี้แล้วนะครับ แต่ว่าคุณจะมีโอกาสได้รับไอ้กรอบโปรไฟล์เนี่ยที่ราคาถูกกว่านี้นั่นเองนะครับ ก็คืออย่างมากที่ผมพูดนะ โดย skin นี้นะครับคุณจะเสียอย่างมากนะครับ ที่ต้องใช้70 mini heart แรกเนี่ยต้องเสียอย่างมาก 630 คูปองนะครับ ใช่ปะวะ ใช่นะครับ 7 9คูณ7เท่าไหร่ 9 7 63 630 คูปอง โอเค โดยสมมติคุณต้องการ skin ของมูราด Hospital Resident นะครับ ต้องใช้ทั้งหมด 500 คูปองนั่นเองนะครับ ที่ต้องใช้ 55 mini heart แรกนะ สมมติต้องการ skin ของ Rippo นะครับ Prom King นะครับ ต้องใช้ทั้งหมด 360 มีคูปองนั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ จริงๆผมคิดไปแล้วคิดไปในกิจกรรมอื่นแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้กล่องอันเนี้ยเหมือนมันแบบว่ามันทำซ้ำนะ ส่วนอัตราการออกเนี่ย1ถึง10 1ถึง10 ชิ้นเนี่ย 99.59%นะครับ คือคุณสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ย คุณมีโอกาสได้รับ1ถึง10 ชิ้น มากๆนะครับ แต่แล้วแต่ดวงของคุณด้วย แต่ส่วนใหญ่ที่ได้กันแหละจะเป็นได้1ชิ้นนะฮะ <laughs> แล้วทุกคนก็จะอดควรว่าโอ้เจ็ดครกแม่ได้แต่1อันได้แต่1อันทั้งนั้นเลย GM ไม่เห็นใจดีกับผมเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้สำหรับกล่องวาเลนไทน์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็คือเหมือนกับ ทุกกิจกรรมเหมือนกิจกรรมก่อนหน้านี้ก็คือกิจกรรมก่อนหน้านี้คือเป็นกิจกรรมแบบวงแหวนเวท1อันได้9ใช่ไหม1สุ่ม1ครั้งได้สุ่ม1ครั้ง9คูปองได้1 mini heart ใช่ไหมกิจกรรมนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแค่กล่อง แต่ว่าอีกกิจกรรมหนึ่งจะเป็นวงแหวนนั่นเองนะครับ โอเค ก็จะง่ายๆนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้นะผมจะมารีวิวอีกกิจกรรมหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือกิจกรรม นี่ครับ เลือกรับ1 skin ถาวรนะครับ โดยวันนี้ผมก็จะซื้อด้วยนะ เพราะว่าในนี้เนี่ยมันมี skin ที่ผมจะเล่นด้วยก็คือ skin ของยอนนั่นเองครับ เป็น skin Valor Pass season 12 มั้ง นะครับ เป็น skin ยอน skin นี้นะครับ ก็ถ้าถามว่า ทำไมถึงจะใช้นะครับทำไมถึงจะซื้อนะครับ ก็คือจริงๆผมไม่ได้เติมเข้าไปนะ ก็คือมีคูปองเหลือไว้อยู่แล้วนะครับ จากกิจกรรมก่อนๆนะครับ นั้นนะ <laughs> ก็เลยจริงๆผมเป็นคนที่เล่นยอนด้วยแหละนะ เล่นยอนเพิ่งหัดมาเล่นนะ เดี๋ยวไม่เชื่อนะครับ ผมรู้สึกว่า late game เนี่ยถึงมันจะไม่ติด meta นะผมแต่ผมรู้สึกว่า late game มันเป็นตัวอันตรายถ้าเพื่อนคุมมันดีๆมันโหดมากเลยนะครับ เนี่ย skin นี้ก็สวยนะ Celestial Marksman นะครับนี่ สวยสวย สวยครับแต่ว่า skin นี้ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ที่จริงมันมีก่อนหน้านี้มีกิจกรรม ซื้อ skin นี้แต่ว่าผมว่าคิดว่าไม่สวยผมคิดว่า skin นี้สวยกว่านะครับ179 คูปองนะครับ โดยโล่เนี่ยก็จะดูนะครับ เห็นในชั้นนะครับว่ายอนเนี่ยอยู่ท้ายแถวเลย แหมอันนี้ข้างบนนี่คือไม่ได้เสียตังค์ซื้อเลยนะ ส่วน skin ยอนเนี่ยจะเสียตังค์ซื้อแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาซื้อกันเลย นะครับให้รางวัลตัวเองหน่อยนะรางวัลตัวเองหน่อยอยากได้ skin ยอนก็จัดเลยครับเปิดมา skin ยอนกดไปแบบไม่ทันจ่าย let's go ขอไปดู skin ใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะเผื่อแบบว่า ถ้าทุกคนดูคลิปช่องผมเนี่ยจะเห็นน้อยนะครับที่ผมแบบว่าซื้ออะไรเงี้ยซื้อ skin สดๆแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะไปซื้อหลังไมค์นะ นี่เรียบร้อยครับ Winter Party ยอนได้มาที่เรียบร้อยนะครับลืมบอกไปนะครับว่าไอ้กล่องเนี้ยเป็นกล่องนะครับ เปิดเพื่อเลือกรับ1 skin นะครับลืมกดรีวิวซะด้วย แม่นะครับนั่นแหละก็จะประมาณนั้นนะครับโดย skin เนี่ยก็จะมีขึ้นผมใครอยากรู้เนี่ยกอไปนิดนึงนะครับ <laughs> มันจะมีขึ้นนะครับตอนนี้ผมเปิดนะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับ กิจกรรมนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปตอนนี้ผมก็ซื้อไปที่เรียบร้อย skin ยอนนะครับใครซื้อ skin ไหนคิดว่ากิจกรรมกล่องเนี่ยกล่องวาเลนไทน์เนี่ยคุ้มหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าใครสุ่มกล่องวาเลนไทน์นะครับแล้วได้ mini heart 3อัน4อันไปจนถึง10อันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าไอ้กล่องนี้มันคุ้มนะพี่นะครับมาสามารถมาแชร์ความรู้กันได้นะครับส่วนไอ้ skin นี้นะครับไอ้กิจกรรม179คูปองเนี่ยถามว่าเลือก skin ไหนคุ้มสุดนะครับอันนี้แล้วแต่ดวงคุณหรือไม่ใช่ไม่แล้วแต่ดวงอ่ะแล้วแต่ตัวที่คุณเล่นด้วยนะครับหรือว่าแล้วแต่ช่วงนั้นที่คุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ติดตัวละครตัวไหนอยู่ตอนนี้ผมก็ติดยอนนะถึงว่าจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นอะไร <laughs> ก็เล่นอยู่นะครับเห็นไหมแพ้รัวๆเดี๋ยวพาไปดู เนี่ยแพ้รัวๆเลยแม่แต่ตอนไหนเล่นดีก็คือเล่นดีนะครับเห็นไหมเล่นยอน late game รูดกระจุยนะก็เล่นมันอยู่นะ ก็เลยอยากจะซื้อ skin ซะหน่อยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะสมมติคลิปนี้ไม่ถึง8นาทีเดี๋ยวหาอะไรมาใส่แล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพลงที่2บ๊ายบายครับเจอกันนะบ๊ายบายครับเจอกัน